เดี๋ยวเดี๋ยวกูพาเขาไปเอาสี่ศพ
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องพาไปพากูไปเดี๋ยวกูไปเอารถมา แล้วก็คิดค่าบริการ
ก็เรียอะไรเขาใช่ไหม
ใช่แล้ว ด้วยการเราอาจจะเอาปืนกระสุนอะไรมานะ
ก็บอกว่าเอาผู้หญิงนะ
ไม่ไม่มีไม่มีมีเป็นเด็ก
ฟัง
มีใครจะขึ้นรถไปกับผมไหมครับ
ครับผมครับ
ผมไปด้วยพี่
อ่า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 มีข้อแลกเปลี่ยนนะครับ
อะไรอะพี่
ใส่เกี่ยวใส่ไข่ครับ
ไม่เกี่ยว
โอ้โห
ดูอะไรกัน
ในข้างป่าได้ครับ
เฮ้ยพี
ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
พีเก้าศูนย์มันใช้นัดอะไรอะครับ
ขอขาวๆนะครับ อ่าใช่ไหมเดี๋ยวผมมาแล้ว
มันใช้นัดชื่ออะไรอะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ปีก็ผมก็ไปใส่ยาวๆพี่เด็ก
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันบอก
ป่ะพาไปเลย รถถังแน่ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นรถอะไรอ่ะ
รถคันที่น้ำเงินนะสี่ประตูอะ
โอ้สี่ประตูไปได้กี่คนวะ มันมีทั้งหมดกี่คันวะ
มันมีสามคัน
เอ้ยพาพาไปเอากอนคันหนึ่งแล้วเราก็ เรียกคนละสัก คนที่จะเอารถอะเราก็ต้องไปแนะนำว่าเฮ้ยจะเอารถเปล่าถ้าเอารถอะขอปืนห้ากระบอก เดี๋ยวพาไปเอารถคนหนึ่งแล้วก็ให้มันมาเอาตี้มันแล้วใครที่จะไปละไปกับเราเราก็เก็บคนละกระบอกเลย เป็นไง
แต่
ทุกอย่างมันต้องไอ้นี่นิดนึง ตอนนี้เราอยู่ในช่วงกัน อี พี ที่สิบสองรถจะไประเบิดก่อนใช่ไหมเดี๋ยว
ไม่ไม่ ถ้าวิ่งตามทางไม่ระเบิดหรอก
เฮ้ยไม่ถึงว่ารถที่จอดไว้กลางทางอะ
ระเบิดหรอก
คราวนั้น
น่าจะไม่มีคนไปมั้ง
คราวนั้นน่ะเจอกูเจอรถนี่แหละแม่งแต่ว่ากูไม่ได้ขึ้นไงกูกะว่าเดี๋ยวฟาร์มเมืองนี้เสร็จแล้วค่อยเอารถไป สุดท้ายแม่งระเบิด ไม่ไกลจังวะเดี๋ยว
เนี่ยรถ รถรถกูพังเหมือนกันนะ
ใช่เหรอ
กูก็เจอรถเออกูเจอรถเหมือนกัน
ไหนอะ
ก็คันที่มึงที่ขี่อยู่
เฮ้ยไม่ถึงว่าเจอไหนขนาดที่เจออยู่วะ
ไอ้โซนบนนู้น
โอ้บนเลยล่ะ
เออใช่
ตรงไหน อีกไกลไหมนะ
ไกลเลยนะเพื่อน
โอ้เดี๋ยวลูกค้าหายหมดเฮ้ยมึงมานี่แล้วมึงเจอได้ไงวะ อ่ะ
เจอของดี
เจออะไรอ่ะ
มันเจอหัวบอส
โอ้แล้วมึงไม่ขี่รถไปจอดใกล้ๆล่ะ
บอสที เป็นใครยิงวะ โจ๊กเป็นคนยิง
ไม่เป็นไรครับมัน ไม่ยิงรถเราหรอก
กระเป๋า
แล้วก็ลูกซอง ปืนเอ็มปืนตำปู ร้อยนัด
อ๋อเฮียไม้กอล์ฟไอ้สัส
โอ้หัวบอส หัวไปเลยเลย <laughs>
ไม่แบ็คเอเคเนี่ย
เอเคเหรอวะ รู้ได้ไงเป็นแม็กเอเค ปะไปเอาไปเอารถคันนู้นก่อน เดี๋ยวลูกค้าหายก่อน ปะเดี๋ยวลูกค้าหาย กูมีระเบิดอยู่สิบสี่ลูกค่ะเดี๋ยว ปะ เมื่อกี้มึงขี่มาอย่างนี้แหละเดี๋ยว
กูกดผิด
เดี๋ยวเมื่อกี้ขี่มาอย่างนี้เลยเหรอวะ
ไม่ไม่ไอ้แค่ตรงที่บอกกูเจอรถแค่นั้นแหละ แต่นี่มันอยู่ในโซนบนไงมันไกลไอ้เหี้ย
นั่นแหละ เรามีรถแน่ๆใช่ไหมเพื่อน
มีแน่ๆ